ดวงชะตาดีสุดๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่ำรวยเป็นเศรษฐีชนะมารคือคนเกิดราศีเมษครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกคนนะครับ หากใครอยากทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจากปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็คนที่เกิดในราศีเมษปี หกเจ็ด เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะครับว่าดวงชะตาของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีมะโรงเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เกิดราศีเมษเนี่ยดวงชะตาในปีหน้านะครับ เรียกได้ว่าเป็นปีทองของท่านอีกหนึ่งปีเลยก็ว่าได้นะครับ เหตุผลที่เป็นปีทองของท่านเนี่ยเพราะว่าช่วงต้นปีนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ ยังคงเดินได้ตำแหน่งราชาโชคกุมลักษ์ท่านอยู่นะครับ เรียกได้ว่าครูบาอาจารย์ พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งดีๆ ยังคุ้มครองตัวท่านอยู่นะครับ ตัวท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ตัวท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ รับเงินรับทองนะครับ ประสบความสำเร็จ โด่งดัง มีชื่อเสียงนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หกเจ็ด นะครับ ดังนั้นเนี่ย ช่วงต้นปีนะครับ ใครเกิดราศีเมษรีบขยันให้มากๆนะครับ ตั้งใจกับชีวิตให้มากๆนะครับ ตั้งใจกับชีวิตให้ถึงที่สุดเถอะครับ แล้วคุณจะได้รับความมหัศจรรย์ แต่ว่าขยันอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงการหาความรู้และการพัฒนาตัวเอง การพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เกิดในราศีเมษควรที่จะศึกษาหาความรู้และพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ ขยันเนี่ยดีแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ แล้วหลัง สามสิบ เมษายนปี หกเจ็ด ไม่ดีเหรอ ดีครับ ยังดีอยู่ ถึงแม้ดาวจะเดินไม่ได้ตำแหน่งราชาโชค แต่จะเดินอยู่ในภพกดุมภะนะครับ อยู่คู่กับดาวมฤตยูนะครับ เป็นครูวิเศษนะครับ ทายได้ว่าคนที่เกิดราศีเมษนะครับ หลังวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มเข้ามานะครับ ยิ่งถ้าใครเป็นคนทำออนไลน์ มีชื่อเสียง เป็นคนโด่งดังเนี่ย ทายได้ว่าดวงชะตาของท่านเนี่ย จะได้รับเงินทอง จะหาเงินจากชื่อเสียงที่ท่านมี หาเงินทองจากการสร้างตัวตนที่ท่านทำไว้ได้ดีเลยนะครับ หรือบางคนนะครับ อาจจะมีรายได้จากต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดน มีรายได้จากแดนไกลนะครับ โดยที่ตัวคุณเองนั้นเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ หรือแม้แต่มีรายได้จากสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงไม่คาดคิดครับ ดังนั้นเนี่ย ปีหน้านะครับจัดว่าเป็นปีทองของคนเกิดราศีเมษในเรื่องของการหาเงินหาทรัพย์ทำมาหากินนะครับดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เกิดในราศีเมษเนี่ย ควรอย่างยิ่งนะครับที่จะตั้งใจกับชีวิตในปีหน้า สองห้าหกเจ็ด นะครับเป็นปีแห่งความรุ่งเรืองร่ำรวยและประสบความสำเร็จทางการเงินนะครับแต่ตัวท่านเองนั้นต้องขยันและหาความรู้ใหม่ๆเสมออย่าหยุดศึกษาหาความรู้ช่องทางทำมาหากินของท่านนั้นเนี่ยจะขึ้นมาอยู่บนออนไลน์และท่านต้องใช้ความรู้ความสามารถให้มากๆนะครับสิ่งนี้สำคัญที่สุดนะครับย้ำนะครับผมยังไม่ได้พูดเรื่องหวยเลยแม้แต่เรื่องเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ควรอาเรื่องหวยใครจะเล่นไม่เล่นเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่ผมจะเน้นให้ท่านใช้ความรู้ความสามารถและการพัฒนาตัวเองพิชิตดวงชะตาพิชิตความร่ำรวยนะครับรับทรัพย์รับเงินรับทองนะครับศึกษาหาความรู้ให้ดีครับในทุกๆเรื่องและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีเมษนะครับในปีหน้าเนี่ยดาวพระราหูยังอยู่ข้างหลังลัคนาท่านอยู่นะครับทายได้สองนัยยะนัยยะที่ดีนะครับคือ ถ้าท่านเป็นคนดีตั้งใจขยันทำงานแล้วมีคนมาใส่ร้ายป้ายสีท่านมีคนมาเป็นศัตรูกับท่านมีคนคิดจะมาเป็นคู่แข่งมีคนคิดจะต่อกรหรือทำไม่ดีกับท่าน เดี๋ยวเขาจะมีอันแพ้ภัยตัวเองไปแต่ท่านต้องไม่เริ่มก่อนนะครับท่านต้องไม่ใช่ไปยั่วยุไปยุยงเขาก่อนหรือว่าไปพูดอะไรไม่ดีกับเขาก่อนถ้าท่านทำแบบนี้ตัวท่านจะโดนอย่างหนักเลยนะครับพระราหูอยู่ภพสุดท้ายของลัคนาเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ให้โทษจริงๆเนี่ยไม่ให้โทษนะครับถ้าเราไม่ไปทำเขาก่อนถ้าเราไม่ไปทำร้ายพูดร้ายหรือคิดร้ายกับใครก่อนมันอาจจะไม่มีโทษนะครับแต่ถ้าท่านคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายคนอื่นก่อนมีโทษแน่นอนนะครับยกตัวอย่างเช่นท่านไปถากถางไปแซะไปเหน็บแนมเขานะครับหรือบางคนเนี่ยอย่างที่ผมเคยพิมพ์เตือนครับบางทีเนี่ยเราไป อ่าเราไม่พอใจใครสักคนเนี้ยเราไปพิมพ์ตัวอักษรตัวเดียวเนี่ยคอควายหอหีบอะไรพวกเนี้ยคือแน่นอนฮะในทางกฎหมายมันฟ้องอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันแต่เจตนาเราอะคืออะไรเราไปพิมพ์แบบนั้นอะ เราเราไปพิมพ์อย่างนั้นเรามีเจตนาอะไรกรรมไม่ได้เริ่มจากการกระทำนะครับกรรมเริ่มจากเจตนาเริ่มจากจิตแค่คุณคิดไม่ดี ก็บาปกรรมแล้วนะครับดวงชะตาก็ส่งผลจากมโนกรรมแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าคิดร้ายอย่าทำร้ายอย่าพูดร้ายกับใครเป็นอันขาดผมจะเตือนไว้เสมอนะครับใครดูช่องผมกรรมเริ่มจากจิตนะครับถ้า อยู่ๆบางคนมันอาจจะมีแว็บขึ้นมาเองเนาะก็ไม่เป็นไรก็กำหนดรู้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 เราไม่ยินดีร้ายมันก็จบที่ตรงนั้นแต่ว่าถ้าสมมติเราไม่พอใจใครแล้วเราไปพิมพ์อะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นการยั่วยุยงเนี่ยให้เรามาระวังตัวนะครับอย่าคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายใครจะดีที่สุดในเรื่องงานนะครับปีหน้าคนที่เกิดราศีเมษจะงานหนักและงานเยอะมากๆนะครับเพราะอะไรเพราะดาวพระเสาร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยย้ายเข้ามาสู่ภพลาภะนะครับซึ่งตรงนี้ในตำราโหราศาสตร์โบราณเป็นเสา ดาวเกษตรเป็นเสาเดิมนะครับแต่ตำราโหราศาสตร์สมัยใหม่เป็นราหูนะครับก็เรียกว่าพระเสาร์เข้าบ้านพระราหูในภพดีนะครับกัมมะมาลาภะงานจะหนักงานจะเยอะเพื่อนๆคนไหนที่ทำออนไลน์นะครับไม่ว่าจะทำเพจทำ YouTube ทำ Facebook ทำ YouTube หรือทำเป็นนายหน้า TikTok ขายของออนไลน์อ่า เป็นฟรีแลนซ์นะครับพูดง่ายๆคือคนที่มีค่าแรงขึ้นกับผลลัพธ์คนพวกนี้ได้เปรียบมากนะครับแต่ใครที่ทำงานแบบค่าแรงขึ้นกับ จำนวนชั่วโมงการทำงานจะเสียเปรียบนะครับเพราะงานท่านจะเยอะพองานเยอะอ่ะอย่างบางบางอาชีพอย่างเงี้ย บางคนเงี้ยงานเยอะแต่รายได้ไม่เพิ่มบางคนงานเยอะแต่รายได้ไม่ไม่ขยับเลยนะครับไม่มีค่าคอมมิชชั่นแบบนี้ท่านเสียเปรียบแต่ถ้าท่านเป็นคนที่หารายได้เสริมนะครับท่านจะได้เปรียบดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ลองหาช่องทางหารายได้เสริมของท่านดูนะครับแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวราศีเมษแล้วก็เรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนนะครับคือตอนนี้ดาวมฤตยูอยู่ในภพกดุมภะให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับอย่าใช้จ่ายเพลินจนเกินตัวนะครับก็ฝากไว้แล้วก็อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งทุกวาระด้วยนะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆท่านต้องทำแล้วท่านจะได้เจอกับสิ่งดีๆสำหรับเพื่อนๆชาวราศีเมษเป็นกำลังใจให้นะครับสุดท้ายก็ขออวยพรให้ท่านรุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จรับปีหกเจ็ดนะครับขอให้เป็นปีมังกรแห่งความร่ำรวยนะครับเป็นปีที่มีพลังสูงที่สุดแล้วนะครับมังกรเนี่ยก็ ฝากไว้นะครับใครเกิดราศีเมษนะปีมะโรงเนี่ยโหยิ่งยิ่งดวงแข็งเลยนะครับเอาให้เต็มที่ลุยให้สุดไปให้สุดอย่าหยุดที่ความฝันของท่านนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์หรือเป็นแนวทางให้คนที่ยังไม่มีแนวทางด้วยนะครับก็สวัสดีครับ